สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ กระแสต่างประเทศในช่วงกระแสไทยลีกครับสำหรับวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ วันนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจหนึ่งคู่ ขอเน้นไปที่คู่นี้คู่เดียวเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เพราะว่าบอลก็น้อยเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูเกมอุ่นเครื่องนะครับ ญี่ปุ่นเจอกับไทย คู่นี้เตะกันในเวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงนะครับ ตามเวลาของประเทศไทย ญี่ปุ่นในนัดนี้จะว่าไปแล้วทีมจากยุโรปครับ สภาพทีมก็ไม่ได้ปล่อยตัวสำคัญสำคัญมานะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์มาตรฐานนะครับ อย่างคาโอรุมิโตมะครับ ไบตัน วาตารุเอนโด ลิเวอร์พูล แล้วก็โทมิยาสุจากอาร์เซนอล พวกนี้ทีมจากอังกฤษไม่ปล่อยมาร่วมทีมนะครับ แต่ว่าสภาพทีมของพวกเขาก็ยังถือว่าโอ้โหน่ากลัวครับ แม้ว่าตัวหลักๆในที่เล่นในยุโรปจะไม่มาแต่ยุโรปทีมอื่นเนี่ยปล่อยนะครับ อย่างไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูจากเซนทุยดองนะครับ แนวรับก็จะมีพวกทานิกุชิจากอัลเรยานครับ โคกิมาชิดะจากยูนิโอนแซงซินลัวนะครับ จากเบลเยียมนะครับ แล้วก็ฮิโรกิอิโตะจากสตุตการ์ดอะไรพวกนี้ ส่วนกองกลางก็ยังน่ากลัวนะครับ จุนยะอิโตะจากแลงส์นะครับ มีทาคุมะอาซาโนะนี่แนวรุกจากโบคุมส่วนหน้าเป้าก็เป็นอายาเซอุเอดะจากเฟเยรูดรอตเตอร์ดัม โอ้โห จากฮอลแลนด์นะฮะก็ถือว่า แม้ว่าตัวหลักๆในยุโรปจะไม่มาแต่ก็ถือว่าปึกนะครับ อ่ะ ข้ามมาดูฝั่งทีมไทยของเราครับ ในการคุมทีมของอิชิอินะครับ มาซาทาดะอิชิอิ มีปัญหาก็คือธีรศิลป์แดงดาเจ็บถอนไปแล้วนะครับ บกเก้านี่ก็เพิ่งเจ็บ สุพนัทนี่ โอ เอส ลูเวนจากเบลเยียมก็ไม่ปล่อยตัวมา เพราะฉะนั้นคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อิชิอิน่าจะจัดทัพที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งคาดว่าผู้รักษาประตูก็จะเป็นปฏิวัติคำใหม่ที่เหลือก็จะมีจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับ สุพันธ์ทองสงธีรทรบุญมาทัน นิโคลัส มิเคลสันนะครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็เลือกได้หลายคนนะครับ แล้วแต่อิชิอิก็น่าจะเป็นวีระเทพป้อมพันธ์นะครับ กฤษดากาแมน สารัตเอกนิตอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนแนวรุกก็เป็นสุภโชคบดินทร์ผาลานะครับ คู่นี้สถิติการเจอกันไทยยังไม่เคยเอาชนะญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในแมตช์อย่างไม่อ่าแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก ซึ่งไทยก็บุกไปแพ้ ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเจอญี่ปุ่นนี่ก็เหมือนเจอเชือกกล้วยเหมือนกันนะครับ หลังๆนี่ญี่ปุ่นพัฒนาไปไกลมาก ก็ต้องยอมรับว่าศักยภาพของเราอย่างสู้ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ คู่นี้หน้าเสือเปิดมาบังคับให้ญี่ปุ่นชนะ สาม ประตูนะครับ อืม ดูแล้วก็จะถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงนะครับ แต่ว่าดูศักยภาพดูการเตรียมทีมการฝึกซ้อมเนี่ย ไทยนักเตะบางคนเนี่ยยังเตะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตามสมทบมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ด้วยกลุ่มกำลังที่พร้อมกว่า อีกหนึ่งเรื่องก็คือสภาพอากาศที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็หนาวเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเสียเปรียบทุกอย่าง วันนี้ก็เชียร์ไปที่ ซามูไรบลูแล้วกันนะครับเชียร์ไปที่ญี่ปุ่นแล้วกันครับญี่ปุ่นน่าจะชนะไทยได้ สามประตูมีครับสำหรับญี่ปุ่นครับ อ่ะนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันครับในช่องกระแสต่างประเทศครับ